สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันศุกร์วันทำงานที่สดใสตอนเช้าๆ อีกแค่วันเดียวพรุ่งนี้ทุกคนก็อาจจะได้หยุดแล้วในบางคนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขกับวันศุกร์ที่สดใส มาเรามาดูกันว่า ถ้าคุณหายไปเขาจะตามหาคุณไหม เขาจะทักมาไหม เขาจะโทรหาไหม เขาจะมาหาไหม เขาจะทำยังไงล่ะ ถ้าคุณหายไปอ่ะ มากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรตามกันที่ขอมานะจ๊ะ มาดูกัน ถ้าคุณหายไปเขาจะตามหาเราไหมคะ เขาจะกระวนกระวายใจไหม เขาจะทักเราไหม เขาจะโทรมาไหม โอ้ ดินจ๋าโทรมาสิ ทักด้วย เขาคงคิดถึงนะ จริงๆ เขาคิดถึง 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 ตอนแรกๆเขาอาจจะยังรอคอยสักหน่อย ดูจังหวะดูเวลา ดูจังหวะดูเวลา แต่ในใจของเขาอาจจะมองว่า โอ้ คุณเป็นสายเปย์หรือเปล่า <laughs> เขาจะตามหาคุณค่ะคำตอบ สมมุติว่าตังเขาหมดเขาจะตามหาเรา เพราะว่าเขาอยากให้เราเปย์เขาหรือเปล่า <laughs> มันยังไงกันเนาะ มันยังไงกันเนาะเดี๋ยวก่อนนะ คุณอาจจะดิวกับ ดินอาจจะดิวกับราศีกันย์ก็มีน้ำกรกฎมีนพิจิก ดินพฤษภกันย์มังกรก็ได้อ่ะมาดูกันนะจ๊ะ ถ้าคุณหายไปเขาจะตามหาคุณไหม เรามาดูความรู้สึกที่เขาจะมีต่อคุณเวลาคุณหายไปกันก่อนว่าเขาจะรู้สึกอย่างไร เขาจะเหงาค่ะ เขาจะเหงา เขาจะค่อนข้างเหงามากๆเลย เหมือนความผูกพันนั่นแหละ เราสองคนอาจจะอยู่กันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง คุยกันบ้าง บาดหมางกันบ้างก็จริงอะ แต่ว่าถ้าคุณหายไปเขาจะรู้สึกเหงา รู้สึกถึงความไม่มั่นคง รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย รู้สึกถึงความไม่สบายใจ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ เขาอาจจะทำเงียบๆก็ได้นะ ไพ่สลับกันได้ในการอ่าน เขาอาจจะไม่ได้กระโตกกระตาก หรือว่าเว่นเวอร์ไปโพสต์เฟซบุ๊กล่ำไรแต่ก็อาจจะมีบ้างในการโพสต์เพลงขึ้นมา ให้เราระลึกถึงความหลัง ให้เรานึกถึงสิ่งที่เรา มีกันมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ให้มองข้าม กับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา อยากจะบอกว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เราสองคนต้องเป็นปัญหาเป็นประเด็นอย่างเงี้ย เขาอยากให้คุณลืมมันไป ใช่ เขาอยากให้คุณลืมมันไป ลืมความบาดหมาง เขาอยากให้คุณกลับมารักกันดังเดิมอ่ะ มันเป็นความรู้สึกของคนที่มีความ เขาเรียกว่าความดีงามไหมความรู้สึกความดีงามหรือเราสองคนมีเรื่องราวเรียกว่า ความผูกพันชนิดที่แบบบางคนคบกันมานานนานเคยคุยกันทุกวันเคยส่งข้อความหากันทุกวัน มันมีเรื่องราวความทรงจำดีๆแบบนั้นน่ะ อยากให้คุณหวนคิดถึงอดีตสายสัมพันธ์ การโหยหากับสิ่งที่เรามีต่อกัน อาจจะมองถึงคนที่ดีต่อกันเคยดีต่อกันมา ดีต่อกันมา อาจจะคนที่เคยดูภาพรวมๆแล้วอ่ะมันมีเรื่องราวดีๆร่วมกันมา เขาอยากให้คุณคิดอย่างนั้น อยากให้เราจับมือกันไปยาวๆนานๆไม่อยากให้คุณหายไปไหนหรอกถามว่าอยากให้คุณหายไปไหนไหมก็ไม่นะ ก็ไม่นะ อยากให้กลับมาคุยกันไวๆด้วยซ้ำเพราะว่าการที่เราทะเลาะกันหรือการที่เรามีปัญหาบาดหมางกันเนี่ยมันบั่นทอนจิตใจ เขาไม่อยากให้เราสองคนบั่นทอนจิตใจซึ่งกันและกัน ลืมไหมลืมได้ไหมลืมกับสิ่งที่ อาจจะเป็นลืมคำพูดที่เคยพูดพลาดพลั้งพลั้งปากไปพูดอะไรออกไปในแบบ มันทำให้ฝ่ายไม่พอใจหรือการแสดงออกอะไรก็ตามอ่ะเขาอยากให้มองถึงประเด็นหลักเลยคือความรักของเราค่ะ ประเด็นหลักเลยเนี่ยเรายังต้องการกันและกันอยู่ไหมเรายังจะจับมือเดินกันไปแบบยาวๆได้ไหมเรากลับมาคุยกันเหมือนเดิมได้ไหม เรายังคง แบบว่าเติมเต็มซึ่งกันและกันในส่วนที่ขาดหายได้ไหมโอ้ในความรู้สึกของเขาเนี่ยนะ มีความเหงาเป็นเจ้าเรือนเนี่ยเขาบอกว่าคนบางคนนะคะเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันไม่เห็นคุณค่าต่อกันหรอกค่ะ จะบางทีจะจากกันแล้วอะถึงจะเห็นคุณค่ายิ่งจากเป็นก็ไม่เท่าไหร่ยิ่งถ้าจากตายแล้วโอ้โห มานั่งคิดถึงคุณค่าที่ล้นเหลือซึ่งถึงเวลานั้นมันก็อาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้นะจ๊ะอยากให้คำนึงถึงเรื่องเก่าๆอ่ะรักเก่าๆเรามีความเข้าอกเข้าใจเรามีความสุขร่วมกันคืนวันเก่าๆให้นึกถึงตรงนั้นและให้เอาตรงนั้นมาลบล้างเรื่องที่มันเป็นปัญหา อะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหากันอยู่ปัญหาเดิมๆปัญหาซ้ำๆปัญหาที่บางครั้งมันหาทางออกหรือแก้ไขไม่ได้ ประมาณอย่างเนี้ย ดูเหมือนเขาก็ไม่ได้อยากให้คุณจากไปนะ อารมณ์ของเขาคืออยากให้คุณกลับมาเหมือนเดิมอะไม่อยากจะบาดหมางก็หรอกไม่อยากจะทะเลาะก็หรอก มันการทะเลาะกันมันก็ทำให้ฝ่ายหนึ่งเสียใจไหมเศร้าใจไหมเหงาไหมคนเคยทักกันทุกวันเคยคุยกันทุกวันวันหนึ่งที่อะไรมันหายไปมันก็เหมือนสิ่งบางสิ่งที่ขาดหายไปจากชีวิตอะค่ะ ใช่ไหมเราก็เหมือนกันเราก็อาจจะรู้สึกถึงการขาดหายอะไรไปนะจ๊ะโอเคเขาจะตามหาคุณไหมล่ะ เขาจะตามหาคุณไหม ถ้าคุณหายไปเขาจะทักกลับมาไหมเขาจะตามหาคุณไหม ตามหาสิทำไมจะไม่ตามหาล่ะใช่ ใช่เขาจะตามหาคุณอยู่เขายังปรารถนาที่จะมีคุณอยู่ เขาอาจจะแบบว่าบางคนอาจจะมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวทักมาไลน์มาแต่เขามาแบบมีฟอร์มนะ เขาไม่ได้มาแบบว่าโอ้โหฉันชอบเธอเหลือเกินอยากได้เธอเหลือเกินเขาจะรอจังหวะก่อนค่ะเขาอาจจะช่วงเนี้ยเขาอาจจะรอสักพักหนึ่งให้คุณได้ปรับตัวปรับอารมณ์ปรับความรู้สึก ปรับความรู้สึก ว่าการที่บางทีเวลาคนเราโมโหก็อยากให้อยู่คนเดียวไปก่อนใช่ปะยิ่งจะอธิบายอะไรไป ยิ่งพูดอะไรไปคือความโมโหมันยังคุกรุ่นอยู่ในอารมณ์อ่ะ เขาก็เลยอยากให้เวลาคุณถอยออกมาก่อนเขาอาจจะอยากถอยออกมาก่อน โอ้ตายแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้อาจารย์ กล้องอาจารย์มันในนี่ทุกทีเลย อยากจะถอยออกมาก่อนค่ะถอยออกมาเพื่อจะได้ไม่ตอกย้ำกับปัญหา ว่าตอกย้ำกับปัญหาตอกย้ำกับเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย เขาค่อนข้างจะ อาจจะรู้ก็ได้ว่าในความสัมพันธ์เนี้ย ถึงแม้เราจะมีปัญหาต่อกันนะเราสองคนมีปัญหาต่อกันมากเลย แต่ว่าถึงอย่างไรเสียเราก็ยังมีความผูกพัน The Lover เป็นความรักความผูกพันคุณอาจจะดีลกับ คนธาตุ คนราศีกรกฎค่ะราศีมีน ก็ได้ คือเขาอาจจะพยายามทักมาหรือคุยหรือมาหาหรือทำอะไรก็ได้บ่งบอกให้เรารู้ว่าเขายังแคร์เราอยู่เขายังแคร์เราอยู่แต่มันจะนานหน่อยนะมันจะนานหน่อย ค่ะคุณอาจจะต้องรอสักนิดนึงในความรุ่มร้อนของคุณในความใจร้อนของคุณเนี่ยแบบว่าอาจจะอยากให้เขาทักมาเลยเขาเคลียร์ประเด็นเขามีปัญหาอะไรเคลียร์กันไม่ใช่บางทีมันเคลียร์กันไม่ได้ บางทีมันก็เคลียร์กันไม่ได้ในเร็ววันหรอกเพราะว่าประเด็นของความสัมพันธ์ที่บางครั้ง มันอาจจะยิ่งพูดไป ยิ่งเคลียร์ไป ยิ่งทำให้โมโหเพราะว่ามันมีอารมณ์ที่คุกรุ่นมีความไม่พอใจ ต้องรอสถานการณ์ แต่คุณอาจจะรอได้หรือเปล่าวันหนึ่ง2 วัน3 วัน4 วัน5 วันคุณอาจจะไม่อยาก คือไม่อยากรออ่ะมันตัดออกไปเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องใช้เวลาค่ะ ยิ่งคุยกันในอารมณ์ที่มัน ฉุนเฉียวที่มันเกิดความรู้สึกไม่พออกพอใจต่อให้จะอธิบายอะไรไปก็ ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ เขาจะทักมาแหละ เขารู้สึกยังไงกับคุณเขารู้ไหมว่าทำไมคุณหายไปอ่ะ เขารู้ไหมว่าทำไมคุณถึงหายไป เขาทำอะไรให้คุณโกรธเขารู้ไหมเพราะบางคนก็ไม่รู้นะ อยู่ๆเขาก็หายไปโดยที่ตัวเองไม่รู้เลยว่าตัวเองทำอะไร ตัวเองทำอะไรตัวเองผิดตรงไหนอะไรเงี้ยเขารู้ไหมคะ ว่าทำไมคุณหายไปเขารู้ไหม เขารู้ไหม เขารู้ไหมเหรอ เขารู้ไหมเขาอาจจะรู้นะแต่รู้ไม่หมดค่ะเขาอาจจะรู้สึกได้ อาจจะมีสัญญาณบอกมาแล้วว่าคุณน่ะอยากเดินจากไป อาจจะรู้กันแล้วอาจจะเคลียร์กันแล้วด้วยซ้ำมันอาจจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าโอเค เราเคลียร์กันไปหลายรอบแล้ว กับปัญหาเดิมๆซ้ำๆแล้วก็อาจจะรู้ค่ะ แต่เขาอาจจะไม่ได้รู้ลึกซึ้งถึงความต้องการหรือความรู้สึกของคุณจริงๆอ่ะ คือรู้แหละว่าประเด็นมันคืออะไร รู้แหละว่าปัญหามันคืออะไรแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถจัดการหรือทำอะไรได้เพราะบางครั้งเขาก็อาจจะบอกคุณเคลียร์กับคุณแล้วแต่การเคลียร์กันน่ะ คำตอบมันอาจจะไม่ได้เป็นคำตอบที่พึงพอใจนะ เขารู้ไหมรู้ค่ะรู้ทำไมจะไม่รู้เขาก็รู้มานานสักพักหนึ่งแล้วด้วยความรู้สึกของเขาอะเพียงแต่เขาจะพูดออกมาหรือไม่พูดออกมาเท่านั้นแหละ เขาอาจจะรู้ว่าคุณนะเริ่มจะพยายามถอยห่างแล้วคุณก็บอกกับเขามาแล้วแต่มันยังเป็นการถอยห่างที่เดินกลับไปที่ออกมาแล้วก็เดินกลับมา ออกมาแล้วก็เดินกลับมาเหมือนมาง้ออะไรอย่างเงี้ยใครง้อใครไม่รู้แต่สุดท้ายก็ได้กลับไปคุยกันอยู่ดีอ่ะเขารู้ค่ะแล้วเขาจะทำอะไรไหมเขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขทำอะไรไหม ทำนะถ้าถามว่าทำไหมก็อาจจะมีการทำบ้างเขาจะดูว่าเขาพอจะทำอะไรให้บ้างให้ได้บ้าง เขารู้แหละว่าคุณค่อนข้าง จะต้องการสิ่งนี้มาก เขาจะทำไหมทำสิทำเขาอาจจะพูดจา หวานล้อมเขาอาจจะอธิบาย อาจจะไม่ได้อธิบายมาเป็นคำพูดก็ได้นะแต่อาจจะแบบ อาจจะส่งสารมาคือบางคนมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าบางคนน่ะ อีโก้สูงค่ะ ไม่พูดไม่บอกไม่กล่าวไม่อะไรทั้งนั้นแต่ว่า พยายามรู้แล้วก็ทำแต่ว่าลองสังเกตคนของคุณดีๆลองสังเกตเขาเป็นคนแบบไหนเพราะบางคนก็พูดตรงๆออกมานะ บางคนก็พูดตรงๆออกมาแต่บางคนก็ไม่พูดเพราะว่ามันกลัวเสียฟอร์มไหม มันอ้อมๆทำให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในลักษณะแบบนั้นเขาอาจจะพูดหวานล้อมนิดหน่อยหรือเขาอาจจะไม่พูดถึงปัญหาเก่าก็ได้แต่ว่าเขาจะพยายามเอาความรัก เขาจะพยายามเอาความรักค่ะ เหมือนเขาจะพยายามแบบพูดจาให้เรามั่นใจอะ ว่าเขารักเรา เขาอยากมีเรานะเขารักเรามากแค่ไหนเขาจะเอาความรักหยิบยกความรักความผูกพันมาขึ้นมาทำให้เราต้องใจอ่อน ใช่ ใช่แต่ว่าจะบอกว่าอย่างอนนานนะถ้าสมมุติว่าถ้าเรารู้สึกแค่งอน เราต้องรู้ตัวว่าเราอ่ะงอนจริงๆหรือว่าเราอยากไปจริงๆกันแน่บางคนน่ะแค่บอกเลิกเพราะการอยากถูกง้ออยากเขามาใส่ใจ ถ้าอยากไป เวลาคำพูดที่อยากไปที่บอกเลิกเนี้ยไม่ควรจะบอกเลิกบ่อยๆเพราะถ้าเลิกไม่ได้จริงๆแล้วคุณก็กลับไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันก็ออกทำนองว่าเดี๋ยวก็กลับมาไม่ไปไหนหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้คนเรารู้สึกถึงความ ว่าเดี๋ยวก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ย <coughs> มันอาจจะมองแบบ เขางอนเองเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วก็คนบางคนน่ะนะคะเขาไม่ง้อใครบ่อยๆค่ะถ้าเขาง้อครั้งหนึ่งครั้งแรกหรือเขามาพูดดีด้วยสักครั้งหนึ่งเนี่ยหรือครั้งที่สองเนี่ยถ้าครั้งแรกคุณหมางเมินขนาดนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะแบบไม่กล้ากลับมาอีกเลยก็ได้นะ เพราะว่าบางครั้งบางคนเนี่ยการง้อคนอื่นเป็นเรื่องยากสำหรับเขา การง้อคนอื่นมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมันดูเสียเกียรติไหมมันดูฉันไม่เคยง้อใครจะไม่สนหรอกอะไรอย่างเงี้ยฉันได้ผิดอะไรอย่างเงี้ย อย่างอนจนเกินงามถ้าจะอยากออกไปจริงๆเขาง้อก็ต้องรอให้ถึงจุดสิ้นจุดสุดอะ ถ้าอยากเลิกหรือถ้าอยากหายไปจริงๆไม่ได้หายเพื่อประชด คือต้องหายไปเลยแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยอะต้องลักษณะแบบนั้นต้องทำให้เด็ดขาดเพื่อที่เราจะไม่ได้เป็นลูกไก่ในกำมือไม่ใช่ พองอนเดี๋ยวก็กลับมาเองแหละพอหายไปเดี๋ยวถ้าไม่ฉันไม่ทักเธอก็ต้องกลับมาทักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นทำให้เขาได้ใจมากกว่าทีนี้มันก็จะมีข้อแบบเราจะเป็นเขาจะเป็นต่อเราไปอีกขุมหนึ่งทีเดียวเชียวนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณณตอนนี้ค่ะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณณตอนนี้ The Tower เลยเหรอ เขาคิดว่าคุณอาจจะไปแล้วแต่เขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ ช่วงนี้อาจจะ อ่านยากหน่อย ความรู้สึกที่มีต่อคุณทำใจเขาอาจจะทำใจแล้วก็ได้บางครั้งบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบว่าเดี๋ยวบอกรักเดี๋ยวบอกเลิกเวลาเราโมโหก็ไปแต่เวลาพอหายโมโหก็กลับมาก็ได้ เขาอาจจะมองว่าเดี๋ยวก็กลับมาค่ะ ความรู้สึกที่มีต่อคุณณตอนนี้เขาได้แต่ทำใจแล้วใจเย็นๆแล้วรอคอยก็ได้ไพ่สลับกันได้นะคะ คือต้องทำใจอ่ะคุณอาจจะดีลกับราศีธนู เขาอาจจะคิดว่าที่คุณไปอ่ะมันก็หมายความตามนั้นจริงๆคุณอาจจะรู้สึกกดดันคุณอาจจะรู้สึกไม่ไหวจริงๆเขาก็ยอมรับความรู้สึกนี้นะเพียงแต่ว่าเขาก็ยังคาดหวังว่าพอวันเวลาผ่านไปหรือว่าพอคุณหายโมโหอารมณ์เย็นกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะทำให้ มันก็อาจจะทำให้สถานการณ์ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้น มันดีขึ้น มันโอเคขึ้น มันอาจจะทำให้สถานการณ์ของเราเนี่ย ถ้าพูดกันด้วยเวลาที่เราโมโห เราเกิดความน้อยใจ เราเกิดการดิ่งดาวเงี้ย มันจะทุกข์ไง แต่ถ้าเรามองว่าถ้าสถานการณ์นี้ปล่อยเวลาสักนิดนึงค่ะ ปล่อยให้อีกฝ่ายนึงอ่ะ ปล่อยให้อีกฝ่ายนึงอ่ะ ใจเย็นๆหน่อยใจเย็นๆนะเอาประมาณนี้ อ่ะ แล้วสถานการณ์รักของคุณเนี้ย ถ้าเกิดเขาไปแบบเนี้ยมันจะจบไหมล่ะ มันจะจบไหม มันจะจบไหมคะ Two of Cup Love Love มันจะจบเหรอ มันไม่จบหรอก Two of Cup ยังอยู่ตรงนี้เลย เรารักกันนะถึงเราจะไม่สบายใจ ถึงเราจะมองถึงความไม่ชัดเจน แต่เราก็ทะเลาะกันแล้วเราก็กลับมาดีกันอยู่เสมอ ไม่ใช่เหรอ เราคือความสุขของกันและกันไม่ใช่เหรอคะ จริงๆ ถึงมันจะดูต้องเริ่มกันอยู่หลายๆ ครั้งนะ แล้วก็ยังตัดกันไม่ขาดเลย แล้วก็เกิดความไม่สบายใจต่อกัน เกิดการไม่ถูกเติมเต็มในความรักความสัมพันธ์ แต่มองในแง่หนึ่งเราสองคนตอนอยู่กัน ตอนเราอยู่กันเราคุยกันเนี่ย มันก็สร้างความสุขไม่ใช่น้อยค่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าความสุขที่มันหาไม่ได้ ความสัมพันธ์จะเป็นไงต่อไป ก็คง บอกตรงๆนะ ก็คงรอให้ใจเย็น แล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ หรือรอเคลียร์ รอให้สถานการณ์อีกคนหนึ่งที่คิดว่ามันจะใจเย็นได้ไหม มันจะผ่อนคลาย รอให้เรารู้สึกว่าต้องสูญเสียใครบางคนไปจริงๆ ถึงเวลานั้นแบบว่าประมาณเราคิดว่าเขาไม่ง้อเราแล้ว เราไม่ง้อเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะจ๊ะ อารมณ์นี้ไม่จบหรอกค่ะ สถานการณ์ของคุณน่ะ อ่ะ มากันที่ไพ่แนะนำกันหน่อยสักหน่อยสิ ไพ่แนะนำให้กับความรักครั้งนี้ค่ะ ปล่อยมัน ปล่อย คำว่าปล่อยเนี่ย อาจจะไม่ได้หมายถึงปล่อยเขาไปก็ได้ อาจจะปล่อยถึงอารมณ์ ปล่อยปัญหา บางทีทุกๆคู่ค่ะ มีปัญหาในความสัมพันธ์ ปล่อยอารมณ์ ปล่อยความรู้สึก หรือปล่อยไปก็ได้ ลักษณะของการปล่อยไปเลย ไม่เอาแล้ว เปลี่ยนมุมมองเห็นไหม การที่เรามองปัญหาในมุมมองเดียวๆ เอ้ย ไม่ใช่ มองปัญหาในมุมมองข้างเดียว มันทีปัญหาที่เรามองมันก็ไม่ได้ เปลี่ยนไป มุ่งเป้าหมาย คุณอย่าไปโฟกัสถึงเรื่องนั้นให้มาก ลองมุ่งเป้าหมายไปที่การทำงานเรื่องอื่นเรื่องชีวิต จบบางทีการจบเนี่ยมันไม่ได้เลวร้ายเสมอไปนะคะ บางครั้งการจบเริ่มต้นชีวิตใหม่ การจบจากบางสิ่งบางอย่าง หยุดถามว่าทำไม แล้วไม่ต้องถามว่าทำไมเขาไม่รักเรา ทำไมเขาถึงไม่ดีต่อเรา ทำไมเขาทำอย่างงู้น ทำไมเขาทำอย่างนี้ ทำไมเขาทำอย่างนั้น ไพ่บอกว่าให้คุณไปโฟกัสค่ะคุณปล่อยไปอย่าคาดหวังเวลาคนเรามีความรักกับแฟนเหมือนนี้คือคาดหวังอ่ะคุณเอาชีวิตของคุณเอาความสุขของคุณไปฝากไว้ให้กับใครก็ไม่รู้อ่ะ คุณอยู่มาได้ในชีวิตเนี่ยคุณอยู่มาได้30-40 ปี แต่วันนี้คุณไปคาดหวังในตัวเขาอ่ะการคาดหวังจะทำให้ผิดหวังเสมอค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามีเขาเราก็โอเค ถ้าไม่มีเขาเราก็โอเคเราก็อยู่ได้แบบเนี้ยมันโอเคปะคือเราไม่ต้องไปคาดหวังบางคนนะเอาความสุขทั้งหมดของชีวิตไปทุ่มให้กับคนที่คุณเพิ่งเจอคนที่คุณเพิ่งรักคนที่เขามาทีหลังแล้วเขาไม่ได้ดั่งใจคุณพอเขาไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการหรือไม่ได้ดั่งที่ใจคุณน่ะมันก็ทำให้คุณเครียดปะมันก็ทำให้คุณเศร้าปะมันก็ทำให้คุณผิดหวังปะ เขาอาจจะไม่ได้เป็นทั้งหมดของชีวิตเราเอาแค่เขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราที่เติมเต็มเราให้เรามีความสุขดีกว่าไหมเราควรจะเติมเต็มชีวิตของเราเองค่ะ เราไม่ควรเอาความสุขทั้งหมดไปฝากกับใครเขาไม่ทำให้เราแบบนี้เราเศร้าเขาไม่ทำให้เราแบบนี้เราทุกข์แบบนั้นน่ะคุณไปฝากความหวังไปทำความกดดันให้กับใครบางคน มองว่าในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่คุณคบหาคุณเริ่มต้นคุณปูพื้นฐาน ถ้าเขาไม่ใช่ที่คุณต้องการคุณก็ถอยมาซะ เพราะว่าถ้าคุณไปคาดหวังแล้วเขาคือทุกคนนะคะมันมีเหตุผลในตัวตนเขาอาจจะเป็นคนนิสัยแบบนั้นและเราจะเปลี่ยนเขาได้ไหมไม่ได้ เราเปลี่ยนเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนตัวเราเองเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิด นี่เมื่อเขาไม่เป็นอย่างที่เราต้องการเราก็ควรถอยออกมาแค่นั้นคุณจะไปบังคับเขาได้ไหมให้เขามารักให้เขามาใส่ใจให้เขามาโรแมนติกให้เขามาสนใจ จริงๆเรื่องแบบนี้มันไม่ได้ต้องบังคับกันหรอกนะมันแค่ถ้าเขารักคุณจริงๆถ้าเขารักคุณมากๆรักคุณจริงๆอ่ะ มันไม่ต้องบังคับเพราะเขาจะทำให้เราโดยที่เราไม่ต้องเรียกร้องอะไรเลย ไม่ต้องร้องขอไม่ต้องเรียกร้อง และอะไรที่ทำได้ก็โอเคเราก็ดีใจอะไรที่ทำไม่ได้ก็ปล่อยมันไปอ่ะคาดหวัง คนที่ทุกข์ในความรักหรือคนที่ทุกข์ในทุกๆอย่างก็มาจากความคาดหวังของตัวเอง มากเกินไปพอไม่ได้สิ่งที่ตัวเองคาดหวังก็เป็นทุกข์ไงนั่นแหละ พัฒนาตัวเองต่อยอดในธุรกิจการงานมุ่งเน้นสิ่งสำคัญที่สุดคนนี้เหรอสำคัญที่สุดในชีวิตคุณไหม คุณไม่มีเขาคุณอยู่ได้ไหมแค่นั้นแหละโอเคไหมจ๊ะอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ